โอมชัจการันเดปาราพระมา บุรุชุธรรมาปารมาธัมมาสีภควเตสเมตตาสีภควเตนะมหา
โอมชาชการัมเดภราพระมา บุรุษธรรมาปารมาธัมมาสีภควเตสาเมตา สีภควเตนะมหา
โอมชัจการันเดปาราพระมา บุรุชุธรรมาปารมาธัมมาสีภควเตสเมตตาสีภควเตนะมหา
โอมชาชการัมเดภราพระมา
สาธุพุทธบูชาธรรมบูชา
บุรุษธรรมาปารมาธัมมา
สังฆบูชาบิดามารดาบูชาคุรุเทวาอาจารยบูชา
สีภควเตสาเมตาสีภควเตนะมหา
หริโอมตัสสะ หริโอมตัสสะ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 
ก้มกราบบูชาบูรพาครูอาจารย์กราบนมัสการอิสเรเกตเกสา กราบพระชนีมหาเทพงเทวา กราบพระครูบามหาฤาษีโมนีไพร โอมสักการะบูชาเทวะอาจาริยังวันทามิ
โอมสักการะบูชาเทวาจริยังวันทามิ
น้อมนมัสการคุณแก้วสามประการน้อมนมัสการครูฝึกหัดจนเชี่ยวชาญผู้ศิลปการทุกแขนงแห่งวิชา ลูกน้อมบูชามหาบูรพาจารย์โอมสักการะบู ชาเทวะอาจาริยังวันทามิ
โอมสักการะบูชาเทวาจาริยาวันทามิ
น้อมนมัสการเจริญพระคุณพระบิดาพระมารดาพระแม่คงคาองค์มหาธรณี โอมพระชัยศรีโอมพระเพลิงโอมพระพายขอน้อมถวายก้มกราบไหว้เคารพบูชาโอมพระแม่โพธิ์ศพโรคนั้นเคารพสรรเสริญเจริญพระคุณพระองค์ทรงเกื้อนวลสิริมงคลใจ โอมพุทธสรณังคัจฉามิธัมมสรณังคัจฉามิสังฆสรณังคัจฉามิ กราบนมัสการคุณอักษร41อันคุณสำเร็จอักขระ33คุณอุปราชาคุณพระกรรมวาจาการพระธรรมรำโอระอันรำเริญประเสริฐคุณโอ คุณมักสีคุณผลสีคุณศีลบารมีบางเกิดสีพระนิพพานโอมพระฤาษีพระผู้มีฤทธิ์ปรีชาพระทศพรญาณพระวิหารพระเจดีย์โอมพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลโปรดทรงประทานพรชัยบารมีพระควัมบดีโอมพระตีนำสิ่งดีคุณเลขและคุณยันคุณทานพระคาถาคุณว่านและคุณยักษ์พระสัตตาอันเรืองเดชขอคุณอันวิเศษพระสิทธิพรชัยมงคลขอคุณสัพพพลทรงช่วยดลและบันดาลโอมพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังเสด็จอยู่กลางเกศเกศา กราบทูลอัญเชิญออกพระพรหมนั้นเสด็จมาทรงตรงกายามหาบารมีกราบทูลอัญเชิญพระศิวะบารมีทรงสถิตที่เบื้องบาทสายชัยมงคลโอมพระนารายณ์ชัยบดีโอมพระสิทธิเทวาโปรดทรงเสด็จมาเบื้องบาทความมงคลชัยองค์พระยายมทรงสถิตในดวงใจ โอมองค์พระพายสถิตไว้ เป็นวาจา โอมนาคราชมหาเทวาโปรดทรงเสด็จมาเป็นสายสังวานกราบทูลอัญเชิญทุกพระองค์ทรงประทานพระพรมงคลการมหาบารมีกราบทูลอัญเชิญทุกพระองค์ทรงประทานพระพรมงคลการมหาบารมี โอมสักการะบูชาเทวะอาจาริยังวันทามิ
โอมสักการะบูชาเทวาจาริยังวันทามิ
นอบน้อมถวายมาราสการะบายสีเครื่องตั้งของหอมนานับประการเครื่องบรรณาธิการอันบริสุทธิ์และผุดผ่องบูชาแด่องค์บรมครูบูรพาจารย์พระผู้เป็นเจ้ามหาเทพมหามาตาพระพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสกลจักรวาลข้าแต่พระพรบารมีพระบิดาผู้ทรงประสาทประสิทธิ์รักษาดังเทวสถานบ้านเทวราชเทพเนรมิตข้าแต่องค์ประถมขชานังคณปติข้าแต่องค์บรมครูพ่อครูฤาษีนารอดบัดนี้นอบน้อมถวายมาราสการะบายสีเครื่องตั้งของโหมนานับประการอัญเชิญครูบาอาจารย์ปวงเทพไทยเทวาทรงเสด็จลงมารับพิธีบูชาทุกพระองค์ทรงปาน